เอาละครับสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ผจญภัยในพื้นที่แห่งนี้ไปนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ค้นพบเรือดำน้ำใช่ไหมอันนั้นคือราคาแพงที่สุดแล้ว และวันนี้เนี่ยก็มาพบกับรถไถนาของผมนะเป็นรถแทรกเตอร์ซึ่งทองคำด้วย นี่ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มของมานะฮะ อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าส่วนมากมันก็จะเป็นเนี่ย รถถังกับเครื่องบินเจ็ตอันนี้คือที่ผมค้นพบมานะ แล้วก็ผมได้ลองดูกับตรงนี้นะฮะ นี่ได้ลองเอามาใส่เตาหลอม และอันนี้ก็รับได้ละ โอเคไหนดูดิ รับตรงไหนเนี่ยนี่เหรอ ใช่ แท้งเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว สนิมเคอะ สดใหม่ เฮ้ย อ๋อนี่มันเป็นการแบบเปลี่ยนจากสนิมเคอะให้ดูดีขึ้น แล้วราคามันดีขึ้นปะเนี่ย คือถ้าเกิดมันขับได้นี่ ก็หรูเลยอะ มาเดี๋ยวเรามาขายกันดีกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ 80,000 เอาไว้ทำทุนนะ อ่ะลองขายก่อน รถถังคันนี้ได้อยู่ที่ 9,000 ราคาไม่ค่อยแพงไงแล้วรถถังธรรมดาล่ะอันนี้ขายได้เท่าไหร่ 4,500 อ๋อโอเคขึ้นมา2เท่าแปลว่าถ้าผมเอาเรือดำน้ำไป โอ้โหอันนี้ราคาแค่นี้ก็ 60,000 แล้วนะ นี่ก็เท่าไหร่อ่ะ 12,000 ไม่ดิ 120,000 โคตรเยอะ แต่ก่อนอื่นเลยผมขายทั้งหมดก่อนแล้วกัน เฮ้ยเรือดำน้ำเก็บไปก่อน โอเคขายทั้งหมดยกเว้นในนี้ โล่งตอนนี้เวล18ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็มีอยู่ 300,000 ด้วยกันนะฮะ ไปเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยที่แห่งใหม่ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าจะมีจุดต่อไปหรือเปล่า แต่แน่นอนว่าผมได้ไปเช็คมาแล้วนะว่าจุดด้านขวาเนี่ยอันนี้มีจุดที่ไปต่อได้แน่ๆแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรผิดพลาดไหมหรือว่าผมลืมอะไรหรือเปล่า โอเคจากที่ผมได้เช็คดูแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรละ เรียบร้อย มางั้นเราไปกันเลยดีกว่านะฮะ มุ่งหน้าสู่ที่ถัดไปกันเลยรู้สึกว่าต้องขวาร้ายซ้ายดีนี่ทางนี้นี่ไงเจอที่ใหม่แล้วอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่มันมีทางรถไฟอ่ะและในระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ยผมก็ได้มาเจอสิ่งนี้นี่ของชิ้นใหม่ นี่เป็นของกระดูก 35,000 โคตรแพง แต่พลังดีจัดเลยนะอันเนี้ย ซื้อเลยเรามีตั้ง 300,000แล้วกลัวอะไร อันนี้เลย มาเดี๋ยวดูหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยอันไหนดีที่สุด อันนี้เหรอ ถึง speed จะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าระยะเนี่ยโอเคใช้ได้ มันก็ปานกลางอะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วนะ รู้สึกเหมือนว่าทางเนี้ย core detector เนี่ยจะดีกว่า นิดนึง เห็นขอบตรงนี้ไหม เนี่ย ต่างกันนิดเดียว แทบไม่รู้สึก เดาเหอะ ส่วนพั่วเนี่ย อันนี้ขอเช็คกับขอบแป๊บ ขอบมันประมาณนี้ โอ้โห เออ วัดยังไงก็รู้อะ ไอกระดูกอันเนี้ยดีกว่า นี่ ได้ shovel ใหม่แล้วนะฮะทุกคน ส่วนเครื่องที่วัดก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้ก็ดีอยู่แล้ว ไหนดูประสิทธิภาพของมันหน่อย อ่ะ ขุด max เลย เออ หลุมก็เท่าๆเดิมนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ก็อย่างว่าแหละ มันเพิ่มขึ้นมาแค่นิดนึง เฮ้ย เดี๋ยว เลยไม่ได้เช็คชั้น2เลย ผมว่าชั้น2ต้องมีอะไรแน่ๆ มันมีบันไดด้วย ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เกือบละ ดีนะที่มาเช็คก่อน ว่าแต่เข้ายังไงเนี่ย ด้านหลัง มันขึ้นยังไงเนี่ย เนี่ยหรอ ไม่ เอ้ยเอ้ย ขึ้นได้ นี่ไง จริงด้วย โอ้ speed นิดเดียวเองอะ แต่ระยะเยอะมาก เอาเลย ไม่ดูราคาด้วย อันนี้เอามาเหอะ มาไหนขอเช็คหน่อย โอ้โห นี่ power เยอะนะ แต่ speed ด้อยมาก ส่วนอันนี้เราต้องมาเช็คกัน ซึ่งดูไงก็รู้อะว่าไอ้ที่เราใช้อยู่เนี่ย คอเนี่ย อันนี้ดีสุดละ เอ้า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีทางขึ้นนี่หว่า เอาด้านในก็มีให้ซื้อ เอาเหมาเลย เหมาเลย โอเค จากที่เมื่อกี้ผมได้ไปเช็คมาเนี่ย ก็อย่างที่รู้ๆกัน ไอ้สองอันเนี้ยดีละ ไม่ต้องไปเปลี่ยน คู่เนี้ยดีมาก และก็ใช่วิธีที่ผมจะหาของระดับแรๆอะไรเงี้ย มันมีอยู่วิธีหนึ่งวิธีเดียวเลยอ่ะ ก็คือนี่ มองทะลุลงไปด้านล่างเราจะเห็นใช่ไหม แค่เดินไปแล้วสแกนไปเรื่อยๆ อันนี้วิธีผมนะ เดินไปสแกนไปเรื่อยๆ แล้วก็มองด้านใต้ ถ้ามีอันไหนที่ดูน่าจะเป็นของดีก็ค่อยขุด โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คที่จุดต่อไปกันดีกว่าว่าจุดอื่นมีอีกเปล่า ซึ่งตอนนี้ในหนังสือคอลเลกชันของผมเนี่ย ก็เก็บตะขอได้แล้ว เก็บนี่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  อุกกาบาตก็เก็บได้แล้ว รถถังก็เก็บได้แล้ว เหลืออันนี้ Strange Searcher Soldier อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรอ่ะ แต่ดูจากรูปแล้วเนี่ย ส่องแสงไป มันคล้ายๆกับไอ้นี่อยู่นะ อะไรอะ spinner อะ ใช่เลย แล้วก็ผมได้เก็บ Special Stone ก็คล้ายๆกับ Infinity Stone Strange Rock ไอ้นี่ จานดาวเทียม ดาวเทียมอะ เหลือ mythic meteor กับฟอสซิล ฮิลแคคตัสอะไรเงี้ย เนี่ยส่วนมากก็จะไปประมาณเนี้ย และ กล่องโบราณ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าหาไง แต่ถ้าจะออกยากมากๆ มาผมเชื่อว่าผมไปทางนี้ดีกว่า มาทางขวาเนี่ยแหละ ผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีไปต่อไหม เขาไม่น่าทำให้กว้างใหญ่ขนาดนี้มั้งเนี่ย ลองดูลองดู นี่ไงนี่ไง ตันจริงด้วย รถไฟ รถไฟ เอ้ย เอาถูกปิดเฉย เอาโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้วะ โอเค แล้วก็วนกลับมาที่เดิม ผมไปมาทั่วละ แต่ไม่ได้ไปฝั่งซ้ายนะ ผมไปเช็คดูแล้วรู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่มีเชื่ออะไรเลยนะฮะ โล่งโจ้ง คือเหมือนว่าเกมมันยังแบบเป็นอยู่ในช่วงแรกๆอยู่อะ ยังมีอะไรไม่มาก อ่ะเดี๋ยวผมขุดอันนี้ก่อน คิ้ว เนี่ยนะ กระบองเพชรยักษ์ เอ้า อยู่ดีๆก็ได้ เอ้า งงเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาไปขายเลยละกันนะ ดูทรงน่าจะเกิดไม่ยาก แต่เช็คราคาก่อนแล้วกัน โอ้โห แค่100เดียว เออ เอาเหอะ ขายเหอะ ราคาถูกขนาดเนี้ย เออ เรียบร้อย เวล 19 มา ไหนๆเงินผมก็เหลือนะฮะ ถ้างั้นแล้วผมขอมาซื้อกล่องชามแล้วกัน เอาสักเท่าไหร่ดี 10กล่องแล้วกัน อ่ะ 100,000 พอดีเป๊ะ มา กล่องแรกเกลือ เอ้ย อันนี้ของใหม่ อ่ะ มาดูดิ เบอร์เรนเบด เอาของเดิมนี่หว่า โอเค ไทนี่เดิม เดิม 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 เกลือ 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 อย่าบอกนะว่านี่นะทั้งหมดแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่านี่เก็บได้ครบทุกอันแล้ว เอาดี ถ้าใช่นี่เปลืองเงินฟรีเลยนะเมื่อกี้อ่ะ ไหนธนาคารขอดูหน่อย อ่ะ Daily Reward เอ้า ลืมรับนี่หว่า มีของงี้ด้วย เอ๊ะ อัน3คือ แน่ใจแฮะ ดูยาก แต่เนี้ยระเบิดแน่ๆเนี่ย อันนี้ที่ตรวจจับ เอ้ย มีประกาศจับผมเฉยเลย เฮ้ย ผมเป็นที่ต้องการได้ไงอ่ะ ผมออกจะเป็นคนดีของสังคม เอาสวัสดีครับซอล อันนี้ คืออะไร โอ้ challenge เหรอ ค้นหา10ขวด โอ้ย ชิวๆ ไหนดูดิ ด้านบนมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี มา ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันเลยดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ขวดแน่ๆ แต่ขุดไป ฮ่า ผมเจอของนี่ น่าจะเป็นกระดูกแหละ ไง จริงด้วย โอเค เรียบร้อย แต่ขวดก็ยังหาไม่เจอเนี่ย ผมค้นหาใต้ดินไปแล้วหลายต่อหลายอัน แต่ว่ายังไม่เจอขวดเลย ใช่ ขวดมันเป็นระดับไอ้นี่นะ เนี่ย ระดับ แต่ไม่คราวนี้หาไม่เจอนี่ก็ไม่รู้นะ พบกับดิวร้อนสุดพิเศษกว่า 1,000 รายการ 11 11 Super Sale อยากได้ตัวแต่เงินไม่พอเหรอซื้อเลย อยากจะได้ Robux แต่เงินไม่พอเหรอก็จัดเลยพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วที่ BLOXTH กับกิจกรรม 11 11 Super Sale ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ลองไปทางนี้มั่ง เผื่อจะมีอะไร เอ้ย รถไฟเหรอ เอ๊ะ ด้านขวามันจะมีอะไรไหมเนี่ย เพราะถ้าเกิดเราไปชนตรงที่รถไฟอยู่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าตอนนี้เกมยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ มากสุดในตอนนี้ก็คือหาของที่ยังอยู่ใต้ดินแล้วก็รถไฟ แต่น้อยนะวันนี้เนี่ยเราก็ได้สิ่งที่เป็นของกระดูกมาละ นี่ ก็เท่อยู่นะ พอใช้ได้ แต่เสียอย่างเดียวคือ stat มันแบบมันบางอันก็ดีบางอันก็กากอะก็ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเล่นก็ต้องรีบเล่นเลยอะเพราะตอนนี้เรือดำน้ำเนี่ยหาง่ายมากแล้วก็ราคา 60,000 คือถ้าแค่ลำเดียวเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้เท่าไหร่อะเดี๋ยวนะ อันนี้ 35,000 อันนี้ 17,000 ก็ซื้อได้เลยอะแพ็คเนี้ยโอ้ครบชุดเลยอะถ้าจะซื้อ1ชุดอะง่ายๆใช่ผมลืมคุยกับไอ้นี่เลยนี่หว่า เผื่อได้ความรู้อ๋อไอตัวนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นแค่ขายของ นี่ตัวนี้ ยืนข้างโคมไฟเห็นไหมนี่ไงมาคุยกับตัวนี้ฮัลโหลครับช่วยหา relic ที่สูญหายโอเค ได้จัดไปกูฟอสซิลแปลว่ามันเกิดแค่ในนี้เหรอเอ้ยทุกคนเห็นนั่นไหม ใครจะไม่รีบล่ะถ้าแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าจุดนี้เลยนะเป๊ะๆอุ้ยพลาดไปได้ไงเนี่ยมันอยู่นี่เอาเลยเฮ้ยอันนี้หลอกตานี่เนี่ยของจริงอยู่นี่ เรือดำน้ำ พี่ตู่โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขุดให้หมดเลยนะ เพื่อตามหาหัวกะโหลกของฟอสซิลเผื่อเจอ เหมือนมันจะอยู่แค่ในเขตนี้ด้วยนะเพราะ quest นี้เนี่ย มันอยู่จุดเนี้ยเหมือนเป็นนักโบราณคดีอะไรประมาณนั้นตามหาของเอาไงผมมาเกิดบนนี้ว่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันว่าหัวกะโหลกเนี่ยมันระดับไหน skull fossil อ๋อนี่ไง ระดับแดงแปลว่าเราต้องหาระดับสีรุ้ง ไม่ก็สีแดงเนี่ยแหละ ถ้างั้นในพวกเนี้ยปล่อยผ่านไปได้เลยไอ้สีขาวอะสีแดงสีแดงเฮ้ยเป็นไปได้มีโอกาสอยู่ไหนไหนไหนขอดูหน่อยใช่หรือเปล่าสีแดงอย่างเงี้ยจะใช่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ นี่ไง ผมบอกแล้วทุกคนเนี่ย เห็นเปล่ามีจริงด้วยบอกแล้วไม่ระดับแดงก็เป็นระดับรุ้งอ่ะ เอาละตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนี่ นี่ไงหัวกะโหลก โอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยผมเดาไม่ออกแฮะว่านี่คือตัวอะไรกันแน่ โอเคเดี๋ยวเราเอามาขายไม่ดิเอามาส่ง quest มา เรียบร้อย ฮะนี่คือ skull charm เดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่คือได้แล้วเหรอ เนี่ย quest เสร็จแล้วอย่าบอกนะว่าไหนแพ็ค skull charm อยู่ไหน เอาละก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมเอาเรือดำน้ำมาฝากไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเพื่อทำให้ราคามันสูงผมเชื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดเกมนี้มันไปต่อได้นะผมว่าราคาของพวกนี้น่าจะตกลงเพราะว่าราคามันสูงเกิน 100สวยเอาเลย ใช้แค่100รอประมาณ5ชั่วโมง สบายมากเลย ฮะ silver เดี๋ยว มีขั้นอื่นอีกเหรอหรือว่าผมยังไม่ได้ซื้อ อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อ โอเค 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 ไม่ได้ซื้อได้ไงเนี่ย ของก็ตั้งอยู่ตรงนี้ตลอด เดี๋ยวแล้วขั้น obsidian มันอยู่ไหน เอ๊ะ บนนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ obsidian shovel อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวลองขายนี้ดู ถ้าขายได้ แล้วมันจะมีขึ้นไหม ไม่มี แปลว่าตอนนี้ผมปลดล็อกหมดแล้วนะ เดี๋ยวนะ ผมฝากเรือดำน้ำไปแล้วลำหนึ่งนี่ อย่าบอกนะว่าผมมี2อ่ะ เยี่ยมเลย คราวนี้ก็มี 240,000 เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ดิ อยู่ไหน อยู่ไหน เมื่อกี้เห็นสีแดง นี่ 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 อยู่นี่ เกือบพลาดละ และเราก็ขุดมากกว่านี้ไม่ได้เหมือนเดิม โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับแมปนี้มันน่าจะเป็นแมปที่ไม่ค่อยมีอะไรละ ต้องรอดูว่ามันจะอัปเดตอะไรมาในคราวหน้านะ คราวหน้ามันอัปเดตมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกครั้งนะฮะ เพราะตอนนี้มันก็เหมือนเดิมละ มันก็ยังมีแค่ของเหมือนเดิมยังไม่มีเพิ่ม ถ้าผมจะหาพวกนี้ผมต้องหายาวเลย ซึ่งต้องใช้เวลานานมาก งั้นคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แหละ เพราะของผมก็ครบหมดทุกอย่างแล้วด้วยนะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ